ลูกหลานก็ดีใจที่โอ้ย
ฮัลโหล ดีนะคุณลักกี้
เฮาก็ว่าง รถก็ว่างสองคัน
นะโอเค อยากให้พี่พูดถึงเรื่องการปลดล็อกกัญชา มี
ทำผิด เพื่อ จะได้ แก้ตัว
ลูกหลานก็ดีใจที่โอ้ย
ฮัลโหล ดีนะคุณลักกี้
ตื่นเต้นไหมแม่
จ้า
สมกับการรอคอยไหมฮะ
ค่ะ
ไม่อยากจะบอกอะไรไหมฮะ
จะบอกขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่
ครับ
อันนี้ซื้อได้ปะ ฮะ
แม่ได้ หลังจากเนี้ยแม่จะบอกน้องว่าไงบ้างฮะ
จะบอกน้องว่าไม่ให้ทำอีกค่ะ
อืม
ให้อยู่กินอยู่ทำนาทำไร่เสริมสวยกิน
ครับ
ค่ะ
อืม ที่น้องพลาดโดนถูกจับดำเนินคดีเนี่ยแม่น้องเสพหรือน้องขายฮะ
อันเป็น อันย่ามเก่านะ เป็นคนขนกัญชาค่ะ
อ๋อเป็นคน เป็นคนกัญชา
ค่ะ
อืม